พบกับเทคนิคคิดเลขเร็ว by ครูดิวนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของการหา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปุ๊บรู้ปั๊บนะครับคำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนต่างๆ คิดอย่างไรนั้น ให้นักเรียนมองว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้นนะครับ หรือแบ่งครึ่งหรือหารด้วย สอง นั่นเอง อย่างเช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง นะครับ นักเรียนก็ให้ สิบสอง นะครับ แล้วก็หารด้วย สอง แบ่งครึ่งของ สิบสอง ข้อนี้จึงตอบ หก นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง เท่ากับ หก นั่นเอง ไปดูกันต่อครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ เอา ห้าสิบ หารด้วย สอง นะครับ แบ่งครึ่งของ ห้าสิบ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ ดังนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ จึงเท่ากับ ยี่สิบห้า ต่อไปครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ ตั้งหารด้วย สอง นะครับ ข้อนี้ตอบ หกสิบ ดังนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือ หกสิบ นั่นเอง ต่อไปครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พันห้าร้อย จะเท่ากับเท่าไหร่นั้น ฝากเป็นการบ้านให้นักเรียนหาคำตอบแล้วคอมเมนต์คำตอบไว้ใต้คลิปครูดิวนะครับ พบกันใหม่เทคนิคหน้านะครับ สวัสดีครับ